สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโบนัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการชิมไวน์การถือแก้วไวน์การจิบไวน์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเรามีไวน์กูรูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นคำศัพท์ที่ทุกคนเคยได้ยินนะคะ นั่นก็คือคำว่า sommelier นั่นเอง คนบางคนอาจจะเรียกว่าไวน์กูรูซึ่งโบนัสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เราจึงต้องมาถามอาจารย์ไพรัตน์นะคะ อาจารย์ไพรัตน์คะ sommelier กับไวน์กูรูนี่เหมือนกันไหมอะ
sommelier เป็นภาษาฝรั่งเศส
ครับ อ๋อ
ความหมายก็คือผู้ชำนาญการด้านไวน์และอาหาร
โอ้โฮดูดีมากเลยครับ
ครับ sommelier ก็คือคนที่คอยจัดไวน์จัดอาหาร
ครับ
อืม
แนะนำไวน์และอาหารให้กับลูกค้าทำให้เขาอร่อย
มีวิธีการเลือกไวน์ยังไงคะเวลาเราจะสั่งไวน์อย่างเงี้ยค่ะ มีขั้นตอนไหมคะอาจารย์
ขั้นตอนในการสั่งไวน์
พอผมไปนั่งปุ๊บเนี่ยผมจะสั่งยังไงดีเนี่ยเพราะผมไปเป็นมือใหม่ครับอาจารย์
แล้วเราจะเลือกมา
ครับ
ปกติดื่มแต่เบียร์
อืม
อ่า
ก็บอกน้องเบียร์2ขวด
อ่า
แต่ไวน์เนี่ยผมว่าต้องมีวิธีการแน่นอนเลย
อืมอืม
ครับ
นะครับ
ทีนี้ถ้าเรา ไม่มีความรู้เรื่องไวน์ก็
ครับ
นะครับขอให้ทาง sommelier เขาแนะนำจะดีกว่า
อื ม
แต่เราก็จะต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมเหมือนเราเป็นโรคอะไรต้องบอกเขาถูก
อืมอืม
ครับ
เพราะเราก็ต้องบอกเขาว่าเราจะทานอาหารอะไรวันนี้เราตั้งใจจะทานอาหารเบาหรือหนักเป็นปลาหรือเป็นเนื้อเขาก็จะแนะนำไวน์ให้มัน
อืม อืมอืม
อ๋อ
เหมาะสม ได้
อืมอืมใช่
แต่ถ้าเขาไม่เลือกให้เราก็จะเลือก ช่วยแนะนำไวน์ขาวให้
อืมอืม
ขวดนึง
ครับ
กับไวน์แดงสักขวดนึง
อืม อืมก็คือเป็นหลักการในการสั่งไวน์แบบพื้นฐานเลยใช่ไหมคะแล้วทีนี้การสังเกตไวน์ล่ะคะ
เห็นไหมฮะ ครับ ครับ สังเกตไวน์ก็คือพอถึงขั้นตอนนี้นะครับเขาก็จะเอาไวน์ที่เราสั่งนะมาโชว์เราเขาเรียกว่า present ไวน์
ครับ
อ่าอ่า
เอามาโชว์ก่อนที่จะเปิดเราก็ดูปุ๊บใช่ที่เราสั่งไหม
อ่า
โดยมารยาทเราก็ไม่ดูนานหรอกฮะเพราะเรารู้ว่า
<laughs> จริงค่ะ
เราพยักหน้าก็คือ confirm เขาว่านี่
อ่าค่ะ
ครับ
คือตัวที่เราสั่งจริงเขาก็ถึงจะกลับไปแล้วก็เปิดต่อหน้าเรา
ครับ อ๋อ
อ่าค่ะ
เปิดให้เราเห็นเลยไม่งบงิบไม่เอาไปเปิดหลังบ้าน
อ๋ออาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าเราลองชิมแล้วเรารู้สึกมันไม่ถูกปากเราขึ้นมาไม่ถูกลิ้นเราอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการปฏิเสธ
ตรงนี้ ปฏิเสธไม่ได้หรอก
อื
โดยมารยาทมันเป็นความผิดของเราที่ยอมรับแต่ต้น
ม อ๋อ
เสร็จแล้วก็ตัว sommelier เขาก็ เป็นความผิดของเขาส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันถ้าเขาด้วยสปิริตเขาก็จะบอกงั้นผมเปลี่ยนให้ก็แล้วกันนะครับ
อืม
ครับ
อืมอืม
แต่การเปลี่ยนนั้นเขาจะต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วยตัวเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าใจเขาด้วย
อืม อื มครับ
ถ้ายังพอรับไหวก็รับไปเถอะถ้ามัน
ครับ
อืมอืม
ไม่เสียนะครับแต่ถ้า
อืม
sommelier ที่
ครับ
ชำนาญแล้ว
ครับ
เหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้น
อืมอืม
แค่เห็นหน้าเขารู้ว่าคนนี้จะต้องใช้ยาอะไรใช่ไหม
อ
เขาจัดให้เป๊ะแน่นอน
ื ม ครับ
เพราะเขาจะต้องถามคุณว่าคุณเคยดื่มอะไรมาหรือปกติดื่มอะไรครับ
ครับ อ
อ่าอ่า
อะไรต่างๆ
า
เขารู้เลย
ครับ
เขาก็ดู character และอาหารของเราไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อืม ค่ะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ไพรัตน์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะว่าจริงๆแล้ว sommelier นั้นคืออะไรนะคะค่ะและทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะถ้ามีคำถามนะคะเกี่ยวกับไวน์นะคะแก้วไวน์หรือว่า food pairing with wine เอ๊ะตัวไหนดีไวน์อะไรเหมาะกับอาหารอะไรนะคะ Lucaris มีคำตอบให้คุณนะคะง่ายๆเลยนะคะเพียงใส่ hashtag #AskLucaris นะคะลงไปที่เพจของคุณเองนะคะหรือว่าเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น IG หรือว่า Facebook นะคะ Lucaris มีคำตอบให้กับคุณค่ะรวมถึงถามเข้าไปในเพจ Lucaris Crystal ก็ได้นะคะเขาจะมี sommelier มาตอบคำถามให้คุณโดยตรงเลยนะคะที่สำคัญนะคะใครที่ร่วมกิจกรรมนี้นะคะถ้ามีคำถามโดนๆนะคะเขามีของรางวัลเด็ดๆรอไว้ให้คุณด้วยค่ะเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องไวน์ถาม Lucaris ค่ะยังไงตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ